ตอนนี้ผมได้เดินทางมาถึงบริเวณทางเข้าสวนดอกร้อยใจรัก ก็จะมี นักท่องเที่ยวมาซื้อบัตรซื้อตั๋วบางตา เพราะว่าวันนี้อากาศมืดครึ้ม ตอนนี้ผมได้เดินมาเอาบริเวณพื้นที่ด้านหน้าสอบถามเจ้าหน้าที่บอกว่าค่าเข้า หกสิบ บาทต่อคน จุดนี้เป็นจุดที่ป้ายบอกทางนักท่องเที่ยว มีภาษาไทยและภาษาอังกฤษ สำหรับนักท่องเที่ยวในการที่จะเข้าเยี่ยมชม บริเวณพื้นที่ตรงนี้ผมได้เดินมา ก็เห็น เจ้าหน้าที่ตอนนี้ได้บอกทางเข้าไปบริเวณยังพื้นที่ จุดนี้คือจุดบริเวณด้านหน้า ก็จะมีซุ้มถ่ายรูปบริเวณพื้นที่ด้านใน ตอนนี้นักท่องเที่ยวเริ่มบางตา เพราะว่าตอนนี้อากาศมืดครึ้มเหมือนฝนจะตก บริเวณภายในนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยว ได้มาถ่ายรูป เช็คอินบริเวณจุดนี้เป็นจุดที่เด่นพอสมควรเลยทีเดียว ถัดมาอีกบริเวณทางขวามือผมก็จะเห็น มีสระน้ำเล็กๆสระน้ำหนึ่งก็จะมีต้นไม้ดอกไม้บริเวณด้านข้างทั้งสองฝั่งก็จะเห็นดอกไม้ที่ สีเหลือง อ่าตอนนี้ผมได้เดินมาบริเวณทางขวามือก่อนเพราะจะเยี่ยมชมบรรยากาศ ดอกไม้ ที่มีความสวย สดงดงามเลยทีเดียวเป็นดอกไม้เมืองหนาว น่าจะเป็นดอกไม้ที่ชอบบรรยากาศเย็นที่สุดคือดอกเก๊กฮวยนั่นเองบริเวณนี้ผมได้เดินมาบริเวณพื้นที่ทางด้านสุดขวามือก็จะเห็นบรรยากาศบริเวณโดยรอบ ตอนนี้ผมได้เดินมาบริเวณสุด ทางแล้วก็จะมีหนุ่มสาวได้นั่งถ่ายรูปบริเวณดอกไม้ที่สวยงามอาถัดมานั้นก็จะมองเห็นเป็น ร้านกาแฟซุ้มเล็กๆก็จะมีนักท่องเที่ยวได้สั่งกาแฟ ในยาม เย็นๆอากาศครึ้มๆตอนนี้ผมได้เดินไปบริเวณพื้นที่ด้านใน เพื่อที่จะชมร้านกาแฟ ทันใดนั้นผมได้เหลือบไปเห็น ป้ายห้องน้ำห้องหนึ่ง รู้สึกแปลกตาตอนนี้ผมได้เดินไปยังบริเวณพื้นที่ด้านล่าง จุดนี้เป็นจุด ห้องน้ำสำหรับนักท่องเที่ยว ก็จะมีห้องน้ำที่แปลกตาเหมือน เป็นทำเหมือนซุ้มเห็ดเลยทีเดียวด้านในก็จะเป็นพื้นที่ว่างเปล่าก็จะมีไม่มีอะไรเลย ตอนนี้ผมได้สำรวจบริเวณพื้นที่ห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำที่เปิดโล่ง ก็จะไม่มีจุดอับ ก็จะเห็นบรรยากาศภายนอกและภายใน ตอนนี้ผมได้เดินสำรวจเป็นที่เรียบร้อย ทันใดนั้น ผมก็ จะเดินขึ้นไปบริเวณพื้นที่ด้านนอก จุดทางเข้าห้องน้ำก็จะมองเห็นต้นกล้วยด่างที่มีความสวยงาม และเป็นต้นกล้วยที่นิยมมากในกระแสโลกโซเชียล เลยทีเดียว ถัดมาอีกผมได้เดินไปบริเวณร้านกาแฟ เพื่อจะไปชม เรือนเพาะชำที่เห็นต้นกระบองเพชร ที่สวยงาม และ น่าเข้าชมเลยทีเดียวบริเวณจุดนี้ก็จะเป็นต้นไม้นานาชนิดนานาพันธุ์นะ ก็จะมีต้นไม้เมืองหนาวที่หาชมได้ยากเลยทีเดียว ถัดมาทางขวามือก็จะเจอ เรือนเพาะชำและก็จะเห็น กระบองเพชรนะ ไม่ว่าเป็นกระบองเพชรยักษ์กระบองเพชร ต่างประเทศและในประเทศก็ จะหาชมยากเลยเดียว